เราได้ติดตามภารกิจการดูแลรักษาพลายลุงตู่มาเกือบครบ1สัปดาห์แล้วนะครับ ในแต่ละวันมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นที่นี่ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน เมื่อวานนี้พี่ๆเจ้าหน้าที่แจ้งว่ามีการรวมตัวของช้าง4ตัวในช่วงค่ำคืน ประกอบไปด้วยพลายลุงตู่สีดอยโยโย่ช้างอีกตัวหนึ่งซึ่งยังไม่ทราบชื่อ และก็พลายเดี่ยวดงใหญ่ ซึ่งเป็นหนุ่มที่กลุ่ม save คน save ช้าง ร่วมกันทำกิจกรรมตั้งชื่อให้เขา พลายเดี่ยวดงใหญ่หายไปนานมากแล้วครับ แต่เมื่อคืนได้กลับมารวมตัวกับเพื่อนอีกครั้ง เพื่อมาทักทายพลายลุงตู่หลังจากได้รับการรักษาและก็อาการเขาดีขึ้น พวกเขาไปฉลองกันในไร่มันสำปะหลังตามสไตล์ช้างดงใหญ่ครับ แน่นอนครับว่าโดนผลักดันกันตามระเบียบ เพราะถ้าพวกเขาไม่ดื้อก็คงไม่ใช่หนุ่มดงใหญ่นะครับ ตั้งแต่เรารู้จักส้มจุกมีนามา เรื่องราวของช้างดงใหญ่ก็เป็นที่รู้จักมากขึ้น ที่นี่ก็ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ความวุ่นวายและความสนุกสนานไม่ต่างจากพื้นที่ใดในประเทศไทยเลย
เชิงแบบนี้เชิงเอาการ
เนี่ยตอนไปบอกมันก็ยืนอยู่แบบนี้
นี่ลูกพี่ก็จะยืนไม่ทำอะไรเลยนะลูกพี่นะ
ใช่สีดอนอไหม
ไพ่เดี่ยวครับ
ไพ่เดียว ศิลปินเดี่ยวเลยเนาะมัน ไม่สนเลยเนาะกลางทางนี่เนาะสัมปทานไว้เลยเนาะ ไพ่เดียวครับไพ่เดียว
ไพ่เดี่ยวครับ
นี่กระแต
รถเต็มเลยวะ
เดินมาหาเลยวะเดินมา เอา มาก็มา มันไม่ยอมเข้าป่าด้วยบ่อย
28ครับ28
เดินไปบอกพวกรถก็ใจเย็นก่อน
เมื่อเราได้รู้จักกันมากขึ้น เราก็มีเรื่องราวและความผูกพันเพิ่มขึ้น แม้ในความเครียดและความกดดันของภารกิจ เรายังพบเจอกับความน่ารักอยู่เสมอ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องของการให้ยาช้างนั้น เป็นทีมเดียวกับที่ต้องผลักดันช้างออกจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ เวลาที่พวกเขาผลักดัน พวกเขาก็ทำหน้าที่อย่างเข้มงวด แต่เมื่อเวลาช้างเจ็บป่วย พวกเขาก็กลับมาดูแลเอาใจใส่ คอยง้อและทำให้ช้างเนี่ยยอมกินยาให้ได้
ตาลุงกินยาเร็ว มาเร็ว มายากองอยู่นู่นเร็วมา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  มาเร็ว มาตามมาเร็ว มา มาลุงมากินยาเร็วมา ลุงมา มา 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 มาเนี่ยกินยาตรงนี้เร็ว เดี๋ยวโยโย่มาเด้ เดี๋ยวอย.มาตรวจสอบไม่ผ่านไม่กินอีก
พี่ๆเจ้าหน้าที่ดูแลช้างด้วยความห่วงใยก็เหมือนคนในครอบครัวของเขาเลยครับถึงแม้ในช่วงเวลาผลักดันจะมีความตึงเครียดอยู่บ้างเพราะว่าต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดปัญหากับชาวบ้านในพื้นที่หน้าที่หลักของพวกเขาก็คือการผลักดันช้างออกจากพื้นที่ชุมชนอย่างปลอดภัยแต่ในทุกการปฏิบัติภารกิจพวกเขาก็แสดงให้เห็นถึงความรักและความใส่ใจที่มีต่อช้างเหล่านี้อย่างแท้จริง
มาขึ้นมากินเร็ว
มาเร็ว ขึ้นมาเร็ว
มามามาขึ้นมาเร็ว มา
มาเร็วนี่นะเร็ว มาเร็ว นี่ กินขนุนเร็ว
มาขึ้นมา
นี่ขนุนเร็วเร็วนี่ ของแซ่บแซ่บขนุนแซ่บแซ่บ
มาขึ้นขึ้น ขึ้นมากินก่อน มาขึ้นมา
และแล้วก็ได้ผลครับวันนี้ ลุงตู่อ้าปากกินยาแล้ว เฮ้ยเอาซะหอบเชียว สิกที่สอง สิกที่สองแล้วครับ จับขึ้นมาแล้ว เอาเลยครับเอาเลยครับ อ้ำ อ้ำ อ้ำเลยเอา
ขอบคุณทุกความทุ่มเทจากเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
กำลังเคี้ยวอยู่
เพราะป่าคือบ้านของสัตว์ป่าที่เราทุกคนช่วยกันดูแลครับ
โอ้มีการถือไว้อีกในปากยังเคี้ยวไม่หมดนะครับ สงสัยไม่มีแค้ว เพราะว่าลุงตู่เขาอายุเยอะแล้ว กำลังพิธีวิถานเคี้ยว ขนุนและยาพร้อม โอเคครับโอ้โหสุดยอดครับ มีกำลังใจมาแบบนี้ได้กินยา อยู่ข้างหลังอีกลุง อยู่ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังน่ะตีนหลังอ่ะ ตอนนี้ลุงตู่นะครับจะกินยาครบ7 วันแล้วครับ พรุ่งนี้ครบวันที่7แล้ว ดูร่างกายลุงตู่ก็เริ่มแข็งแรง ปฏิกิริยา ช้างป่าขึ้นเยอะ เล่นผมสะหอบจ้ะ